อ่ะเราก็เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม เช็คเสียงก่อนนะ
เพราะว่า วันนี้ ก็มี อ่าทั้งหุ้นปันผลสูงในประเทศ
ครับ
แล้วก็หุ้นปันผลสูงต่างประเทศด้วยจ้า
อ่าดีมากดีมากดีมาก
อ่า เพิ่มมาให้ ชีวิตเราก็จะเป็นเกษียณสำราญเก็บหุ้นปันผลสูง around the world กันไปเลยนะจ๊ะ
อ่าโอเค
อืม นอกจากนี้ก็ยังมี DR ดีใจค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ share screen นี่หนังสือพี่เปียกก่อนเลยจ้า Graph Master เป็นยังไงบ้างคะสั่ง
เออ
ทางอีบุ๊กก็ได้แล้วอ่า
ใช่ใช่คือหนังสือที่เป็นเล่มอ่ะ ที่พิมพ์จำกัดแล้วก็จะขายให้ ในส่วนของ แฟนคลับแล้วก็คนที่รู้จักเรานะเราไม่ได้ไม่ได้ไปวางขายตามร้านหนังสือ เพราะนั้นคือต้องมีตัวสำรองขึ้นมาอันหนึ่งก็จะเป็นอีบุ๊กนะครับ ทีนี้ตัวที่เป็นหนังสือธรรมดา ก็ สามารถสั่งซื้อได้นะครับตอนนี้มันอยู่อยู่ในสต็อกแล้วล่ะเราก็ทยอยส่งไป ช่วงสงกรานต์จะมีติดนิดหน่อยแต่ว่าถามไปรษณีย์แล้วเขาบอกว่ามันน่าจะส่งได้เรื่อยๆถ้าอยู่ในอำเภอเมืองนะ ถ้าอยู่นอกอำเภอเมืองก็อาจจะอาจจะใช้เวลานิดนึง
ว้า
จองได้ที่ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้หรือจะทักไปที่ ไลน์ แอด พี พี ก็คือพี่เปียกนะ เอ็ม เอ็ม แมงเม่าแล้วก็สำราญก็ได้ก็บอกว่าสั่งซื้อหนังสือเขาก็ จะส่ง ตัวโอนอะไรไปก็คุยกันทางนั้นได้เลยนะครับนะครับส่วน อีบุ๊ก เนี่ยต้องไปที่ เมป จะเมปนี่จะเป็นเมปมาร์เก็ตก็ได้จะเป็นแอปเมปก็ได้นะครับมีหนังสือพี่เปียกอยู่ มี ฉบับ The Graph Master นี่เจ็ดราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนถ้าใครอยากได้รอบที่แล้วด้วยเนี่ยก็คือ Investing Hybrid เนี่ยก็รวมกัน หนึ่งพัน บาทก็ได้สองเล่มไปอ่าน หนังสือพวกนี้มันจะอยู่กับไอ้ iPad เราหรือว่าอุปกรณ์อ่านเราไปตลอดมันไม่มีหมดอายุนะ พี่ก็ว่าดีนะ แต่ว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าตลาดมันกว้างมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า
ใช่แล้วค่ะ
ก็ทำลงไปให้เพราะว่ามันไม่ได้มีต้นทุนอะไรเยอะนะครับ อย่าลืม
ใช่แล้ว
พี่แบงค์พี่แบงค์
ค่ะ
ส่งที่อยู่มาด้วยยังไม่ได้ส่งหนังสือให้เลย
อ๋อขอบพระคุณค่ะ จ้ะเดี๋ยวส่งไป
จะได้ไปอ่านช่วงสงกรานต์ไง สงกรานต์จะได้เอาไปอ่านนะ
อืมค่ะอย่าลืมนะคะแอป เมป นะคะหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เมปมาร์เก็ต ดอท คอม อันนี้ก็จะเป็น อีบุ๊กนะคะ อ่า
ครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่หุ้นปันผลไทยของเราก่อนค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น paper ที่ก็ อ่า พี่เปียกก็ส่งให้กับทางลูกค้าแล้วเนอะ ก็คือกำไรกลุ่มแบงค์ค่ะ เพราะว่านี่จบไตรมาสหนึ่งไปแล้ว หลังจากจบไตรมาสหนึ่งสิ้นเดือนมีนาเนี่ย เดี๋ยวช่วงเมษา อ่า ก็ จะมีการประกาศ อ่า ผลการดำเนินงานของกลุ่มธนาคาร ก็เอา paper มาให้อ่านกันนะคะ โอเค ก็คาดว่ากำไรก็ประมาณ สี่จุดเก้าแปด หมื่นล้านค่ะ ก็จะมีสี่แบงก์ใหญ่เนี่ยค่ะ ที่กำไรก็จะค่อนข้างทรง ทรง ทรงตัวเหมือนกัน อ่าฮะ แต่ว่าก็จะรวมๆแล้วจะบวกประมาณ ขึ้นมาประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบไตรมาสที่แล้วนะคะ จ้ะ โอเค นี่ก็ข้อมูลจาก Research ซี จี เอส International จ้า ลูกค้าก็ได้อ่านกันแล้วเนอะ เพราะว่ามีส่งกันไปให้แล้ว มาที่หุ้นปันผลสูงของเรากันเลยค่ะ นี่ นอกจากนี้เนี่ยค่ะ แบงค์ทำคาดการณ์กำไรต่อหุ้นที่แบงค์หามาได้ในไตรมาสหนึ่งมาให้แล้ว กำไรต่อหุ้นตัวเนี้ยก็จะคิดเป็น อ่า ตัวเป็น เขาเรียกว่า อี พี เอส นะคะ เป็น เป็นบาทต่อหุ้นนะคะ อ่า ก็อันไหนที่หามาได้ก็ใส่มาให้แล้ว ทำไมถึงต้องดูตัวนี้ เพราะว่าเราจะดูตัวกำไรต่อหุ้น แล้วก็เพื่อที่จะคาดการณ์ปันผลด้วย เพราะว่าปันผลที่ได้เนี่ย เขาก็เอามาจากกำไรเนี่ยแหละค่ะ กำไรไตรมาสหนึ่ง ไตรมาสสองรวมกัน เดี๋ยวก็จะมีประกาศจ่ายปันผลอีกรอบหนึ่งช่วงกันยาตุลา สรุปนะคะ ก็แนะนำสำหรับชาววัยเกษียณของเรา หรือว่าจะเป็น เอ่อ นักลงทุนที่ต้องการออมอะค่ะ ก็เก็บหุ้นปันผลชุด เอ บี ชุดนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือกำไรเขาค่อนข้างมั่นคง แล้วก็นโยบายการจ่ายปันผลที่สม่ำเสมอค่ะ มาดูกันเลย ตอนนี้ตลาดขึ้นมาทำให้สัปดาห์นี้เนี่ยแทบจะไม่มี ไม่มีหุ้นให้เก็บนะคะ มีที่ย่อมาหน่อยใกล้ๆก็ InTouch นะคะ โซนแนวรับบวกลบได้สองช่องตามสภาพตลาดนะคะ ก็ หกสิบแปดบาท หกสิบแปดสลึงอย่างเงี้ยเก็บได้ค่ะ ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกนั้นราคาเนี่ย อันนี้แบงค์ทำราคาอัปเดตช่วงปิดตลาดครึ่งวันเช้าไว้ให้แล้ว ส่วนใหญ่ก็วันนี้หุ้นขึ้นเนาะ ราคาก็จะขึ้นมาทั้งนั้นเลยค่ะ คอนเซปต์ของเราอะค่ะ ที่เราเก็บกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว ตัวกำไรนะคะ ได้มากกว่าปันผล เราก็สามารถที่จะทยอยขายทำกำไรได้ อย่างเช่นตัวท็อปที่เราแนะนำขายกันไปแล้วแถวโซนใกล้ๆ หกสิบบาท เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ หุ้นปันผลชุด เอ บี สัปดาห์นี้เรารับกันไปแล้วก็ถือรอไปค่ะ เดี๋ยวช่วงเมษายนเนี่ยก็จะมีการอ่า เอ็กซ์ ดี นะคะ ปันผลกลุ่มธนาคารทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ แบงก์ก็ทำตัวหน้าตาไว้ให้แล้วนะคะ ก็จะเห็นนักลงทุนทั่วไปก็จะเห็นกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ลูกค้าค่ะ แล้วก็เดือนพฤษภาก็จะเป็นกลุ่มอสังหานะจ๊ะ อ่าค่ะ สรุปนะคะ ปันผลสูงชุด เอ บี สัปดาห์นี้ ถ้า InTouch ลงมาแถวโซน หกสิบแปดบาทหกสิบแปด สลึงเก็บได้ค่ะ ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จ้า อืม มาอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ยังพอมีเก็บได้ค่ะ จะมีอยู่ สาม ตัวที่ราคาอยู่ในโซนแนวรับที่ยังพอเก็บได้นะคะ ตัวนี้ก็จะแนะนำ สำหรับลูกค้าบางท่านที่เคยเทรดตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นวัยเก่าหน่อย เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นชุด บี ซี ซึ่งเขาจะมีความผันผวนหน่อยค่ะ มีตัวไหนเก็บได้กันบ้าง อ่า ทัสโก้ค่ะ แนวรับ สิบห้าบาทแปดสิบ ทั้งปีจะให้ปันผล เจ็ดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ้า เอ็กโคค่ะ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทให้ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ราชบุรีนี่เก็บได้เลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆโซนที่เราเก็บกันแล้วค่ะ ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ให้ ห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวแบงค์สรุปอีกทีนึงนะคะ สัปดาห์นี้ตัวที่ ชุด บี ซี ที่เก็บรับปันผลได้ก็จะมี ทัสโก้ค่ะ สิบห้าบาทแปดสิบ ค่ะ เอ็กโคค่ะ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท และราชบุรี ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ทั้งหมดก็จะให้เปอร์เซ็นต์ปันผลนี่เกือบ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประมาณเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลย โอเค อันนี้เป็นเอ่อ list หุ้นปันผลสูงต่างประเทศค่ะ ซึ่งต้องขอขอบคุณ K Security นะคะ เพราะว่านำเอาข้อมูลของเขามาแล้วก็มาคัดดูสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนในหุ้นต่างประเทศค่ะ มีทั้งตลาดฮ่องกงเวลาก็จะไล่เลี่ยกับบ้านเรา รวมไปถึง ตลาดยุโรปด้วยค่ะ มาเรามาดูกัน อันนี้ก็จะเป็น สิบ list นะคะสำหรับหุ้นปันผลสูงในตลาดฮ่องกงและตลาดยุโรปค่ะ เราก็มาดูกราฟกันเลยค่ะ เพราะว่าแบงค์คัดมาให้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เริ่มที่ตลาดฮ่องกงก่อนนะคะตัวเดี๋ยวแบงค์จะบอกเป็นตัวเลขตัวนี้ก็คือเวลาเราคีย์ เทรดนะคะ เราใช้ตัวเลขนี้ได้เลย ส่วนใหญ่หุ้นจีนฮ่องกงก็จะเป็นตัวเลขนะจ๊ะมาที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวตัวภาษาเนี่ย หังลังอะไร something เนี่ย <laughs> อันนี้ก็ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่สำหรับชื่อนะคะ แต่เป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ticker คือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะจำได้ง่ายค่ะ ตัวนี้นะคะอ่าเป็นอยู่ในกลุ่มอสังหาค่ะ แนวรับค่ะ แปด เหรียญฮ่องกงค่ะ ตัวนี้เป็นตัวปันผลสูง เอ๊ะ จริงๆแบงค์ทำตัวเปอร์เซ็นต์ปันผลไว้ให้ด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปกันต่อตัวอื่นก่อนเนาะ อ่า อีกตัวหนึ่งค่ะ อยู่ในตลาดฮ่องกงก็คือผิงอัน Insurance ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีอยู่ใน DR ด้วยนะคะ ผิงอัน Insurance ค่ะ เนี่ยเวลาเราดูเราคีย์ตัว ticker นะคะ เราไม่ต้องพิมพ์ผิงอันก็ได้ คีย์สองสามหนึ่งแปดค่ะ แนวรับ สามสิบ เหรียญฮ่องกงค่ะ อืม และถ้าเห็นตัวเนี้ยค่ะ แบงก์ก็ดึง อ่า ตัวปันผลของผิงอันมาให้ดูด้วย เวลาเราดูเราดูยังไง เรา เราก็ดูแนวโน้มว่าเขาจ่ายปันผลมากขึ้นเรื่อยๆด้วยอะค่ะ จาก อ่า จุดแปดหก ค่อยๆขึ้นมาตอนนี้ สองจุดเจ็ดหก นะคะ เหรียญฮ่องกงก็ประมาณ อ่า หกเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ สรุปแนวรับผิงอันค่ะ สามสิบ เหรียญฮ่องกงค่ะ สำหรับใครที่เทรดหุ้นต่างประเทศนะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวไปกันต่อ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวแบงค์จะทำเป็นตารางและเปรียบเทียบปันผลมาให้ด้วย อ่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราบินไปฝั่งยุโรปไปแล้วนะคะ อ่า เป็นหุ้นปันผลสูงของ อ่า ต่างประเทศเช่นกัน ตัวนี้คือ Vodafone ค่ะ อยู่ในตลาดยุโรป แต่ว่าสามารถที่จะเทรดใน NASDAQ ก็ได้เช่นกัน เขาก็ไป list อ่า อยู่ในตลาดอเมริกาด้วยนะคะ ค่ะ แนวรับ แปด เหรียญค่ะ แปด เหรียญ ยู เอส ดี นะคะ หรือถ้าใครสนใจจะเก็บไม้แรกตรง แปด เหรียญ แปดจุดห้า นี้ก็ได้ค่ะ ให้ปันผลเนี่ย ปีละประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ อ่า สรุปนะคะ Vodafone นะคะ เนี่ยพิมพ์ว่า วี โอ ดี แนวรับแรก แปดจุดห้า ค่ะ แล้วก็มีแนวรับสำคัญอีกแนวรับหนึ่งแถวแถวแปดเหรียญค่ะ ก็สามารถเก็บถือรอได้ คอนเซปต์การเก็บหุ้นปันผลสูงไม่ว่าจะในประเทศและต่างประเทศ คอนเซปต์เหมือนกันเลยคือเราจะดูที่เปอร์เซ็นต์ปันผลแล้วก็จะเก็บตอนที่ราคาหุ้นเนี่ยอยู่ในโซนด้านล่างนะคะ แล้วก็ถือรอรับปันผลจะขายทำกำไรก็ต่อเมื่อราคาเนี่ยให้กำไรนะคะมากกว่าปันผลขึ้นเป็นรอบๆไป ซึ่งจะเหมาะกับนักลงทุนแนวปันผลนะคะ ไม่ใช่หุ้นเก็งกำไรนะจ๊ะ โอเค ไปต่อกันเลยค่ะ มีตัวไหนอีก มีตัวนี้ค่ะ อี เอ็น จี ค่ะ ตัวนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นปันผลสูงก็จะเป็นพวกกลุ่มการเงินนะคะ อ่า มา อี เอ็น จี แนวรับเท่าไหร่ แนวรับอยู่โซน สิบสามจุดสอง เหรียญค่ะ ตัวนี้ปันผลเป็นยังไง เปอร์เซ็นต์ปันผลก็ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยต่อปีนะคะ เราก็จะเห็นว่าอัตราการจ่ายปันผลเขาเนี่ยก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้ก็น่าสนใจมาก ถ้าดูกราฟทางเทคนิคก็จะเห็นว่าเขาลงมาทดสอบจุดต่ำสุดเดิมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บได้ สรุปนะคะ แนวรับ อี เอ็น จี อยู่ที่ สิบสามจุดสอง ค่ะ ไป ไปต่อค่ะ ตอนนี้หุ้นยุโรปเนี่ยมีหลายตัวเลยที่เก็บรับปันผลได้ค่ะ ตัวนี้ก็ เอ บี ดี เอ็น นะคะ คีย์คำว่า เอ บี ดี เอ็น เลย แนวรับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองห้า ค่ะ ให้ปันผลเท่าไหร่ ให้ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะ มีช่วงโควิดเนี่ยค่ะ ก็ตัวปันผลก็จะ drop ลงมานิดหน่อยนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่ายังให้ในอัตราที่สูงค่ะ ไปต่อเลยจ้า อันนี้ British American Tobacco นะคะ หรือชื่อย่อก็คือ บี เอ ที เอส ค่ะ บี เอ ที เอส นั่นเองค่ะ ตัวนี้รู้สึกจะเทรดในตลาดอ่าลอนดอนนะคะ ตัวนี้ก็แนวรับค่ะ เลขที่ออก สองสองสามสาม ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ปันผลนี่สูงเหมือนกันนะคะ ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย สรุปแนวรับ บี เอ ที เอส อยู่ที่ สองสองสามสาม จ้า อ่ะ อ่ะ จบแล้วสำหรับหุ้นปันผลสูงทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย พวกแนวรับเนี่ย เดี๋ยวแบงค์ทำออกมาเป็นหน้าตาเหมือนแบบนี้ให้จะได้ดูง่ายๆนะคะ อ่ะ แต่ตอนเนี้ยเราดูพวก อ่ะ ดู ดูตัว ticker หรือ
ดูดูเราดูชาวบ้านเข้าไปก่อน แล้วเราไปก็ไปเอาตัวมาเล่น
<laughs> ครั้งหน้าเรา
เออดี
เราก็จะทำนะคะ พอดีทำไม่ทันนะคะเออ
เออทำไม่ทันทำไม่ทัน
อ่า เดี๋ยวครั้งหน้านี่ เดี๋ยว เดี๋ยวแบงค์จัดให้นะคะ ทำเป็นตารางตัวใหญ่ๆให้ดูง่ายๆนะจ๊ะ
เออ
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อ่า จ้ะ ป่ะ ปันผลจบกันไปแล้วนะคะ ทั้งไทยและเทศ
ครับผม
มาดู DR DR กันบ้างว่า สัปดาห์นี้มีตัวไหนที่เราเก็บกัน แล้วก็สามารถขายทำกำไรได้ และมีตัวไหนที่ลงมาให้เก็บกันนะจ๊ะ ตัวแรกเลย หลุยค่ะ หลุยก็เดี๋ยวดูจังหวะขายกันได้เลยนะคะ แนะนำขายค่ะสำหรับหลุยนะคะ แล้วก็มีตัวที่เก็บได้มี ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง ค่ะ แนวรับ สิบแปด บาทค่ะ ใครเทรดตลาดต่างประเทศค่ะ อ่า ก็คีย์สามหนึ่งแปดแปดได้เลยค่ะ แนวรับ สามสิบแปด เหรียญฮ่องกงนะจ๊ะ อ่า อันนี้เป็นหน้าตาที่ทำมานะคะ แล้วก็มี DR ตัวใหม่ด้วยค่ะ มีสิงเทล แปดศูนย์ ค่ะ ตัวนี้ทำอะไร ชื่อก็เราน่าจะ อ่า รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ สิงเทลจากสิงคโปร์ค่ะ แนวรับ สองจุดสาม อ่า สิงคโปร์ดอลลาร์ เออ นะคะทำอะไรนี่ทำ ห้าจี ค่ะ ห้าจี ก็เป็นแบบว่าเครือข่ายโทรศัพท์นะคะฐานลูกค้านี่มีถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านรายเลยนะคะ ครอบคลุม สาม ทวีปเลยจ้า อันนี้เป็น DR น้องใหม่ที่มาจากค่ายของกรุงไทยนะคะ สิงเทล แปดสิบ ค่ะ เดี๋ยวแบงค์เปิดกราฟให้ดูกันด้วยค่ะ ถ้าเทรดในตลาดเอ่อสิงคโปร์เราก็คีย์คำว่าสิงเทลเลยจ้า แนวรับ สองจุดสาม เหรียญ ตอนนี้สะกดรอยตามอยู่นะคะ ถ้าถึง สองจุดสาม เหรียญเมื่อไหร่เนี่ย เราก็สามารถที่จะเก็บสิงเทลได้จ้า แล้วก็มี Tencent แปดสิบ ค่ะ ราคาย่อลงมาแนวรับ สิบสามจุดหก จ้า ใครเทรดตลาดฮ่องกงนะคะ ก็คีย์เจ็ดร้อยเลยจ้า ตัวนี้ก็เป็นพวกเกมค่ะ ทำ WeChat ค่ะสำหรับ Tencent นะคะ แล้วก็เกมพวก อาร์ โอ วี อะไรเงี้ยค่ะ แนวรับเท่าไหร่ ประมาณโซน สามร้อย เหรียญฮ่องกงนะจ๊ะ อ่า มีตัวไหนอีก อ่า มีอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือไปที่ค่ายหยวนต้าที่เขาออก DR ตัวสิงคโปร์แอร์ไลน์ค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลแล้วนะคะ เทศกาลท่องเที่ยว สิงคโปร์แอร์ไลน์ เออ ค่ะ แอร์สวยด้วยจ้า แนวรับเท่าไหร่คะ สิบเจ็ด บาทจ้า ถ้าเทรดในตลาดสิงคโปร์ก็ ซี หก แอล เลยจ้า แนวรับ หกจุดสี่ สิงคโปร์ดอลลาร์จ้า เนี่ย เราไปดูกราฟทางเทคนิคกันเลย ทำเทียบมาให้ทั้งตัวแม่แล้วก็ DR นะคะ อ่า ตัวนี้ก็ตัวหลุยเนี่ยเราเก็บกันมาตั้งแต่โซนด้านล่างแล้วขึ้นมาแล้วก็เหมือนแนวโน้มปรับฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำขายทำกำไรได้ค่ะ มาดูตัวนี้ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง ค่ะพี่เปียก อ่า เริ่มโผล่ขึ้น อันนี้เส้นสีแดงคือเส้นสองร้อยนะคะ แยกระหว่างนรกกับสวรรค์นะคะ ตอนนี้ก็แทงขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็ย่อลงมาแนวรับ สิบแปด บาทจ้า
สู้
ลุย
เออ
ไม้แรก อยากได้อยากโดนต้องได้ต้องโดนนะจ๊ะ สรุป ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง แนวรับ สิบแปด บาทเด้อค่ะ ตัวนี้ Tencent ที่บอกค่ะ อ๋อ Tencent นี่ยังไปต่อนะคะ ไปต่อยังไม่ย่อนะคะ ถ้าย่อก็แนวรับโซนเนี่ยค่ะ แทงเส้นสองร้อยขึ้นมาอีกแล้วค่ะพี่เปียก
อืม
อืม
สงสัยต้องสู้อีกแล้วอ่ะ
ค่ะ สงสัยต้องสู้ก็เส้นสองร้อยแนวรับเส้นสองร้อยอยู่สามร้อยสี่เหรียญเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ใช่ใช่ โอเคโอเค
ถ้าย่อลงมา นะเราใส่ย่อ
ตัว ดีอาร์ ตัว DR เท่าไหร่ DR สิบสี่บาทห้าสิบเนาะ
โอ้ดิใช่ค่ะ
อืมโอเค
อือหือ ก็เก็บได้ Tencent นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ฟังพี่ออยเหมือน tech ฮ่องกงอะไรก็ค่อนข้างดีอยู่ด้วยนี่คะพี่เปียก
ใช่ใช่
อ่า เพราะฉะนั้นเก็บได้นะจ๊ะอ่าตัวนี้ค่ะ DR อ่าน้องใหม่เนี่ยแหละค่ะที่บอกคือ อ่าสิงเทลแปดศูนย์เนี่ยค่ะอ่าแบงค์รอแถว สองจุดสามหก เนี่ยค่ะกรอบ อันนี้เป็นอ่าตัว สองจุดสามหก ที่เทรดในตลาดสิงคโปร์นะคะ สองจุดสามหก เหรียญสิงคโปร์จ้ากรอบเขาจะ sideway ค่ะตัวนี้รู้สึกตัวนี้ปันผลก็ค่อนข้างดีเดี๋ยวรอบหน้าแกะปันผลมาให้ดูค่ะ
อ่าอ่า
อ่า สรุปนะคะแนวรับ
ไซ sideway มันจะมันจะเหนื่อยนิดนึงมันจะเหนื่อยนิดนึง
ใช่
ต้องต้องไปดูปันผลอะ
ใช่
เล่นเก็งกำไรยาก
ใช่แล้ว ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบ หลังสงกรานต์มาเดี๋ยวเรามาดูว่าปันผลสิงเทลดีไหมนะคะอ่าอ้าวไม่ต้องละค่ะทำเองลืมเองทำมาให้แล้วจ้า นี่ปันผลของสิงเทลนะคะก็ประมาณสวิงหน่อยนะคะแต่ก็ก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง หกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะพี่เปียก
อ่า
อืมช่วงโควิดจะ drop ไปหน่อยถือว่าปันผลก็ค่อนข้างดีค่ะพี่เปียก อืมค่ะ เนี่ยค่ะรอบหน้าเดี๋ยวทำเป็นตารางคำนวณมาให้เหมือนปันผลเมืองไทยเราจะได้เห็นภาพกันได้อย่างซัดๆนะคะอ่าสรุปปันผลสิงเทลก็โอเคเลยประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่จ้าอืม อ่านี่นี่ก็เป็นสิงเทลแปดศูนย์ที่เพิ่งเข้าเทรดเนี่ยค่ะพี่เปียก ก็สะกดรอยตามจุดต่ำสุดตัดสะกดรอยอยู่นะคะเนี่ยเวลาเราดูตารางก็ถ้าลงมาแถวโซน สองจุดสาม เนี่ยค่ะก็ต้องมาดูว่าอัตราแลกเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วก็จะเป็นราคาของสิงเทลแปดศูนย์จ้ะอันนี้ให้ความรู้หลักในการดู DR เข้าไปด้วยนะจ๊ะ อ่า มาอีกตัวหนึ่งค่ะ Singapore Airlines ค่ะ ซี หก แอล ค่ะขออีกรอบ ซี หก แอล เออค่ะแนวรับ หกจุดสี่ สิงคโปร์ดอลลาร์ค่ะตัวนี้ก็ sideway ค่ะพี่เปียกพอหลังพอพอหลังจากเอ่องบออกอ่ะเหมือนงบออกแล้วราคาก็ลงมาเนี่ยค่ะ วันนี้ก็กองอยู่แถวแถว สิบเจ็ดจุดสี่ ค่ะมีลูกค้าถามมาว่าเอ๊ะอยากที่จะเก็บก็แถวโซน สิบเจ็ด บาทถึง สิบเจ็ดจุดสี่ นะคะแต่มันจะออกออกข้างนะคะ sideway เป็นเดือนเลยจ้า
พี่ว่าตัวนี้น่าสนใจนะ ตัวเนี้ยถ้าจะเก็บนะเก็บได้เลยนะสิงเทลอืม
อืม เนี่ยค่ะเป็นทรงการเก็บหุ้นอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะสรุปนะคะ เซีย สิบเก้า DR นะคะอ้างอิง Singapore Airlines ค่ะแนวรับ สิบเจ็ดจุดสี่ เก็บได้จ้า เรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็ครบทั้งกราฟและพื้นฐานนะคะ อ่า ก็ ยัง ยังไงคะ ใครจะปิด
เนี่ย
<laughs> เหมือนพี่จะพูดหนูก็เลยหยุด
ไม่ <laughs> เป็นไรก็จะบอกว่าฝากหนังสือไว้นะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็ถ้าชอบแบบ ปกแข็งนะครับเก็บไว้สะสมเพราะว่าเราพิมพ์จำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็สีสีสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ข้างใน มีเนื้อหาที่ เอ่อเป็น มันไม่เชิงทฤษฎีมันเป็นภาคปฏิบัติแล้วกันนะมันเป็นหนังสือเทคนิคแบบภาคปฏิบัตินะซึ่งผมใช้งานจริงๆลองลองลองซื้อไปอ่านดูนะครับก็ตอนนี้มี คนที่อ่านก็ มีคอมเมนต์เข้ามาลักษณะที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็หนังสือก็ทยอยขายเรื่อยๆก็อีกสักพักคงจะหมดนะครับหมดแล้วเราก็ไม่ได้พิมพ์เพิ่มอะไรแต่ว่าจะไปออกทาง อีบุ๊กนะครับ ถ้าใครไม่ชอบอ่านหนังสือ ที่เป็น hard copy ก็ไปทาง อีบุ๊กได้นะครับ
อีบุ๊กก็เข้าไปที่แอป เอ็ม อี พี นะคะ หรือจะเข้าไปที่เว็บก็ได้ค่ะ เมปมาร์เก็ต ดอท คอม นะคะ ส่วนหนังสือก็สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลย หรือจะเข้าไป ไลน์ ไอ ดี พี พี เอ็ม เอ็ม สำราญจ้า
อย่าลืม at sign ด้วยอย่าลืม
สำหรับวันนี้นะคะ
at sign ด้วย
แอดไซ พี พี เอ็ม เอ็ม สำราญจ้า
เอ อโอเคโอเค
อ่าสำหรับวันนี้ก็ก่อนหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ขออวยพรนะคะ
ครับ
ใครที่เดินทางท่องเที่ยวก็พกอีบุ๊กพี่เปียกไปหรือหนังสือพี่เปียกไปได้นะคะ ขอให้เดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัวโดยสวัสดิภาพ แล้วก็อ่าถือว่าเอ่อเป็นการอวยพรให้สุขภาพแข็งแรงกันทั้งครอบครัวนะคะ เพราะว่า สิบสี่ เมษายนก็เป็นวันครอบครัวด้วยจ้า แฮปปี้สงกรานต์ festival ค่ะ
พี่แบงค์อยู่ไหนเนี่ยสงกรานต์ปีนี้พี่แบงค์อยู่ไหน
เออ อยู่กรุงเทพค่ะ เพราะหนูกำลังร่ำเรียนนักวางแผนทางการเงินอยู่จ้า
เออเก่งมากเก่งมากโอเคดีมากดีมาก
อืม
โอเคสวัสดีครับวันสงกรานต์ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีวันปีใหม่ไทยครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ